อ่ะ มาดูกันว่า ร้อยยี่สิบ เนี่ยผมจะได้ตัวที่แบบว่าเป็น limited ไหม อ่ะ มา ลุยกันเลย กดยาวๆครับ ร้อยยี่สิบ มาดูกันว่าเราจะได้ตัวที่เป็น limited ไหมนะ แต่ผมคิดว่ามันยากเกินไปอ่ะ ผมก็เลยไม่ได้สนใจเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ เฮ้ยไอตัวนี้ก็ชอบนะ ตัวนี้ก็ชอบ ไอดีหลักผมอ่ะไม่ได้เลยนะเว้ย ไม่ได้ไอพวกนี้เลย โคตรเซ็งนะ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องหาคือ Chibi ที่เป็น limited นะครับ ไอกิจกรรมเนี้ยมันอยู่นานอยู่นะ ก็คือเดือน ห้า วันที่ เจ็ด เราสามารถที่จะมารับพวกนี้ได้ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ แจกแบบจัดเต็มแต่ว่าขึ้นอยู่กับดวงของผู้เล่นเหมือนกันว่าจะได้ตัวที่มัน limited จริงๆไหมนะครับ อือหือมา ไอ ดี ที่สามของผมนะ แต่เพื่อนๆน่าจะเห็นเป็น ไอ ดี ที่สอง เพราะ ไอ ดี ที่หนึ่งเนี่ยผมอัดคลิปไว้ในมือถือนะครับ ดูซิว่าจะได้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอืม เจฟ เอ่อ สำหรับตัวเจฟเนี่ยผมค่อนข้างชอบนะ แต่อีก ไอ ดี หนึ่งก็สุ่มได้เจฟเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าเขาผ่านก่อน ผมคิดว่ามันเป็นกิจกรรมที่มีโอกาสได้ limited โอ้ กาเรน อ่ะ สุ่มไอเหรียญนี้ออกแล้วกัน <laughs> ไอเหรียญเมื่อกี้มันเอาจริงๆก็หายากนะ แต่เราไม่ได้สะสมอะเอาง่ายๆนะ เฮ้ย มันร้อยยี่สิบกว่าเนี่ยมันหลายๆคนก็บ่นเหมือนกันนะว่าเฮ้ยมันเหมือนให้แบบความหวังแบบลมๆแรงๆนะ โอเค สุ่มจะสุดท้ายก็ไม่ได้ มันก็เกินไปนะ ผมผมเชื่อนะว่าหลายคนนะอยากได้เหรียญไอ้พวกเนี้ยเพื่อจะเอา skin ของ เอสเรียล แต่ ผม ไม่อยากได้ <laughs> แต่อันนี้มันออกทองเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไอ ดี เนี้ยออกทองเยอะเหมือนกัน แต่ยังไม่เห็น limited ไง limited อยู่ไหนอะผมว่าไอคอนของเกมหลายๆอย่างผมก็แอบชวนงงงงงวยๆเหมือนกันนะ พอสมควรเลย โอ้โห พระเจ้าช่วย มันจะเป็นอะไรที่ผมว่าเกินไปอะกิจกรรมแบบ อุ๊ย Gradius หรอ อืม ก็โอเคครับ ไอ ดี นี้ค่อนข้างโชคดีหลายอย่างนะ ผมว่า ไอ ดี นี้ค่อนข้างโชคดี มา อุ๊ย เออ ไม่เอา แต่ว่าขอผ่าน เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน โอ้โห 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 เรียบร้อยครับ เอานี่ฟรีแล้วกัน ก็ถือว่าโอเคนะ Darius ใช้ได้ ใช้ได้ เป็นตัวที่ผมค่อนข้างชอบอยู่แล้วครับ อ่ะ เอานี้ไปด้วยเลย อ่ะ สรุปเรื่องราวของการสุ่ม หกร้อย บวกอีก ห้าสิบ เพราะครั้งละ ห้าสิบ นะครับ เป็น หกร้อยห้าสิบ ไม่ได้ limited เลยครับผม